ความจริงแล้ว ขุมนรกอยู่ในหัวใจทุกผู้คน หากหัวใจท่านไร้รัก ขุมนรกก็อยู่ที่หัวใจท่าน หากใจท่านไร้เมตตาธรรม ตัวท่านเท่ากับตกอยู่ในขุมนรก เปาบุ้นจิ้น ตอนท่องยมมะโลก แทร็กที่ หนึ่งใต้อาทิตย์เจิดจ้า ปรากฏบุรุษหนุ่มนักศึกษาผู้หนึ่งและบ่าวรับใช้อีกคนหนึ่งเดินทางเข้าเขตอำเภอเสียงฟู่ที่กลางหลังของบ่าวรับใช้ยังแบกหีบสัมภาระแสดงว่าเป็นคนที่เดินทางไกลมาบ่าวรับใช้เห็นใกล้บรรลุถึงที่หมายแล้วจึงร้องขอหยุดพักผ่อนก่อนนักศึกษาหนุ่มบอกว่าตัวเขาไม่เห็นเหน็ดเหนื่อยบ่าวรับใช้จึงสับพยอกว่าคุณชายมิใช่ท่านไม่เหน็ดเหนื่อยหากแต่ร้อนใจต้องการพบแม่นางจินฉานต่างหากนักศึกษาหนุ่มยกมือหยิกแก้มบ่าวรับใช้ดุว่าสอดรู้ไม่เข้าเรื่องพลางชักชวนให้ออกเดินทางต่อเพิ่งก้าวเท้าพลันปรากฏชายฉกรรจ์หนึ่งอ้วนหนึ่งผอมจำนวนสองคนถืออาวุธดาหน้าเข้ามาแยกย้ายฟันดาบใส่นักศึกษาหนุ่มลนลานหลบเลี่ยงแต่ไหนเลยหลบรอดพ้นที่ข้อแขนซ้ายถูกฟันใส่ดาบหนึ่งดีที่บ่าวรับใช้ทุ่มหีบสัมภาระเข้าขัดขวางฉุดลากผู้เป็นนายตะเลิดหลบหนีคนร้ายทั้งสองไล่ติดตามมาแยกย้ายจัดการกับนายบ่าวทั้งสองหนึ่งในสองแม้รวบขวาปกเสื้อบ่าวรับใช้ไว้แต่บ่าวรับใช้อ้าปากกัดมือฝ่ายตรงข้ามจนต้องปล่อยมือออกอีกผู้หนึ่งพลาดพลั้งถูกชนตกลงจากเนินเขาสองนายบ่าวจึงฉวยโอกาสหนีเอาตัวรอดได้ขณะจะบรรลุถึงเรือนรับรองจินฉานสั่งหญิงรับใช้รออยู่บนทางระเบียงตัวเองรีบรุดไปเคาะประตูผู้มาเปิดประตูเป็นบ่าวรับใช้อีมู่เอียนฉาเซินเป็นคู่มั่นหมายรุดมากลางวิการบังเกิดความตื่นตระหนกอีมู่จึงอาสาออกไปดูต้นทางให้หนุ่มสาวทั้งสองอยู่ด้วยกันเพียงลำพังจินฉานจึงกล่าว คุณชายเอียนฟังว่าท่านรับบาดเจ็บข้าจึงซื้อยามาต้มให้ความจริงคิดใช้ซิ่วหงยกมาพอดีทราบข่าวว่าบิดาข้า เอียนฉาเซินทราบว่านางล่วงรู้ความจริงแล้ว ต้องกล่าวอย่างสะทกสะท้อนว่าดันด้นเดินทางไกลวาดหวังไว้ในใจหมาย บาดแผลที่กายเจ็บเพียงผิวเผินแผลใจจึงปวดร้าวสาหัสนักคุณชายเอียนไม่ว่าท่านคาดคิดอย่างไรข้าขอบอกว่านี่มิใช่ความประสงค์ของข้าและข้าจะไม่มีวันนอกใจได้ยินท่านกล่าวเช่นนี้ ข้าก็พอใจมากแล้ว ก่อนที่บิดาข้าจะถึงแก่กรรมเพียงเป็นห่วงว่าข้าไม่ได้มาสู่ขอท่านข้าเองก็ตั้งใจว่าวันใดที่สอบได้ตำแหน่งจองหวนพวกเราจะอยู่ร่วมกันมิคาดสวรรค์ไม่ส่งเสริมปณิธาน จินฉานดึงปิ่นปักผมจากสายรัดเอววางลงบนฝ่ามือของคู่มั่นหมายเอื้อนเอ่ยว่าพำนักพักพิงคนละฟากฟ้าเอียนฉาเซินเอื้อนเสริมว่าสองดวงจิตตรึงตราไม่เปลี่ยนผัน คิดคลองคู่เชยชิดเนิ่นนานวัน ผูกพันรักมั่นนิรันดร์กาล นี่เป็นบทกลอนที่เอียนฉาเซินแต่งให้กับจินฉานเมื่อหนึ่งปีก่อน จินฉานก็ยึดถือกลอนบทนี้เป็นเครื่องประโลมใจ นางยังรับปากว่าจะรอคอยจนคู่มั่นหมายประสบความสำเร็จ และจะขอร้องบิดาอนุญาตเอียนฉาเซินพิสูจน์ความจริงใจต่อพ่อตาในอนาคต หญิงรับใช้เซี่ยวหงยืนเฝ้าต้นทางให้แก่นายสาวมีคาดฝงจุนเหิงพลันเร่งรุดมาถึง เซี่ยวหงยังมีมารดาผู้หนึ่งมีศักดิ์เป็นแม่นมของจินฉานแม่นมผู้นี้ ถูกฝงจุนเหิงซื้อตัวไปตั้งแต่แรกพอเห็นจินฉานรุดมาหาเอียนฉาเซินจึงรีบส่งข่าวต่อฝงจุนเหิงซิ่วหงเห็นฝงจุนเหิงเดินมาถึงกับสะดุ้งเฮือกใหญ่รีบสะอึกเข้ามาคารวะทักทายฝงจุนเหิงส่งเสียงดังอืมคิดเดินผ่านไปซิ่วหงรีบขวางหน้าไว้ถามไถ่ฝงจุนเหิงว่าจะไปที่ใดฝงจุนเหิงตวาดคำหลีกไปสะบัดเวียงซิ่วหงไปอีกทางหนึ่งหน้าผากซิ่วหงกับปะทะกับเสาระเบียงร่วงฟาดลงกับพื้นแน่นิ่งไม่เคลื่อนไหวฝงจุนเหิงบังเกิดความแตกตื่นตระหนกขึ้นมาย่อกายลงตรวจดูอาการของนางเห็นหน้าผากซิ่วหงปรากฏโลหิตไหลหลั่งเนืองนองคนกลับสิ้นลมปราณแล้วจึงรีบผงะจากไปยามรีบร้อนกลับทำสิ่งของหนึ่งตกหล่นอยู่ข้างเคียงซิ่วหงก่อนตายกรีดร้องออกมาคำหนึ่งเสียงร้องชักนำบ่าวรับใช้อีมู่ รุดมาชมดูพบว่าซิ่วหงนอนหงายอยู่หน้าเสาหินจึงรีบเข้าห้องไปรายงานต่อเอียนฉาเซินเอียนฉาเซินพอฟังว่าซิ่วหงตายแล้วก็บังเกิดความตื่นตระหนกเช่นกันสั่งบ่าวรับใช้อยู่กับจินฉานก่อนตัวเขาออกไปชมดูพบว่าซิ่วหงตายแล้วจริงๆยามนั้นเศรษฐีหลิวแม่นมและคนในบ้านตระกูลหลิวก็รุดมาตามเสียงแม่นมถึงกับโอบซากศพบุตรีร่ำให้ปริมว่าจะตายตามเศรษฐีหลิวเห็นเอียนฉาเซินอยู่ในที่เกิดเหตุจึงยึดถือเอียนฉาเซินเป็นฆาตกรสั่งคนไปแจ้งความต่ออำเภอเอียนฉาเซินปฏิเสธว่าเขาไม่ได้ฆ่าคนเพียงได้ยินเสียงร้องจึงออกมาชมดูจินฉานก็รุดมาช่วยยืนยันว่าขณะที่ซิ่วหงถูกฆ่าเอียนฉาเซินอยู่กับนางภายในห้องเศรษฐีหลิวเห็นธิดาประพฤติตัวเช่นนี้ต้องตวัดมือตบหน้าชาติหนึ่ง รำพึงว่าตระกูลหลิวมีหน้ามีตาผู้เป็นธิดากลับรุดมาหาบุรุษในห้องหับกลางวิกาล หากเรื่องราวเปิดเผยออกไป จะรักษาหน้าไว้ได้อย่างไร จากนั้นพานตวาดตำหนิเอียนฉาเซินทำลายศักดิ์ศรีกุลสตรีของธิดาและทำลายล้างชื่อเสียงของตระกูลหลิวจนย่อยยับอับปลา หลังจากที่เอียนฉาเซินถูกคุมตัวไปที่อำเภอฝงจุนเหิงก็พบว่าทำของสำคัญตกหล่นจึงย้อนกลับมายังที่เกิดเหตุแต่ยามรีบร้อนหาสิ่งของนั้นไม่พบได้แต่จากไปฝงจุนเหิงพอจากไปเศรษฐีหลิวก็ปรากฏตัวขึ้นค้นพบหยกประดับสีแดงชิ้นหนึ่งตกอยู่บนพื้นระแวกใกล้เคียงจึงหยิบฉวยไปวันรุ่งขึ้นนายอำเภอเสียงฟู่เปิดศาลไต่สวนคดีซิ่วหงเสียชีวิตในบ้านตระกูลหลิว คาดคั้นถามเอียนฉาเซินว่าเขาเป็นฆาตกรหรือไม่ เอียนฉาเซินตอนแรกยังอิดเอื้อน จากนั้นนึกถึงเรื่องที่จินฉานมาหาเขาในคืนที่เกิดเหตุกลิ่งเกรงนางเสื่อมเสียชื่อเสียงจึงยอมรับว่าเป็นฆาตกร บ่าวรับใช้อีมู่พลันวิ่งเข้ามาภายในศาล ร้องห้ามคุณชายของตนเองอย่ายอมรับผิดพร้อมกับเรียกร้องนายอำเภอตัดสินใหม่ นายอำเภอกลับลงโทษอีมู่ฐานก่อความวุ่นวายกลางศาลโดยลากออกไปฟาดโบยยี่สิบไม้จากนั้นขับไล่ไปให้พ้นศาลนายอำเภอให้เอียนฉาเซินลงชื่อประกอบคำรับสารภาพจากนั้นตัดสินว่า เอียนฉาเซินพักพิงอยู่ในบ้านตระกูลหลิวกลับเนรคุณฆ่าหญิงรับใช้มีความผิดมหันต์มีโทษถึงขั้นประหารเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวเอียนฉาเซินอยู่ในคุกเพื่อรอการลงโทษ จินฉานที่บ้านตระกูลหลิว พอทราบคำตัดสินสร้างความร้อนรุ่มใจยิ่งบอกต่อบิดาว่าไม่อาจให้เอียนฉาเซินเป็นแพ้รับบาปแต่เศรษฐีหลิวบอกว่าเอียนฉาเซินลงชื่อประกอบคำรับสารภาพแล้วส่วนจินฉานต้องแต่งงานกับฝงจุนเหิงเศรษฐีหลิวให้เหตุผลว่าหลายปีนี้ครอบครัวเขาอยู่ดีกินดีล้วนพึ่งพาการช่วยเหลือจุนเจือจากฝงจุนเหิง หากธิดาแต่งงานกับฝงจุนเหิงจะเสพสุขวาสนาไปชั่วชีวิต จินฉานปฏิเสธว่าไม่อาจทำตามคำสั่งบิดา เศรษฐีหลิวตัดบทว่าทำไม่ได้ก็ต้องทำทางด้านบ่าวรับใช้อีมู่ขออนุญาตเยี่ยมเอียนฉาเซินในคุกคุมขังตัดพ้อผู้เป็นนายยอมรับโทษทั้งที่ไม่ได้เป็นคนฆ่าใช่เสียสติแล้วหรือไม่เอียนฉาเซินอธิบายว่าเขาก็ทำก็เพื่อจินฉานสำหรับกับอิสตรีชื่อเสียงและศักดิ์ศรีมีความสำคัญกว่าชีวิตอีกเมื่อจินฉานมีรักแท้ต่อเขาเขาจะปล่อยให้นางรับความอัปยศมัวหมองได้อย่างไรสุดท้ายฝากฝังอีมู่ช่วยปฏิบัติดูแลมารดาชราแทนแต่อีมู่ไม่ฟังเสียงบอกว่าผู้เป็นนายไม่ผิดไม่สมควรตาย เขาจะไปร้องทุกข์ให้แก่คุณชาย อีมู่เดินทางถึงเมืองไคฟงย่ำกรองที่หน้าศาลร้องบอกว่าเขามีความทุกข์ต้องการร้องเรียนเปาบุ้นจิ้นเปิดศาลรับการร้องทุกข์อีมู่ร้องทุกข์ว่าเอียนฉาเซินผู้เป็นนายถูกปรักปรำว่าฆ่าหญิงรับใช้บ้านตระกูลหลิวจนถูกนายอำเภอเสียงฟู่ตัดสินประหารชีวิตเปาบุ้นจิ้นเห็นว่าเรื่องราวเกิดขึ้นที่อำเภอเสียงฟู่หากคิดร้องอุทธรณ์ควรกระทำที่อำเภอเสียงฟู่การมายังศาลไคฟงถือว่าผิดขั้นตอนจากนั้นบอกให้เลิกศาลอีมู่พกพาความผิดหวังออกจากศาลไคฟงเดินอยู่กลางถนนตัดพ้อว่าเปาบุ้นจิ้นไม่เห็นทำรงความยุติธรรมตามคำร่ำลือ ท่านใดชายฉกรรจ์หนึ่งอ้วนหนึ่งผอมสะอึกเข้ามาประชิดตัวอีมู่หนึ่งในสองเสือกแทงมีดสั้นใส่ท้องน้อยบ่าวรับใช้ผู้นี้อีมู่ถูกทำร้ายจนร่างหมุนคว้างไปรอบหนึ่งล้มลงกับพื้นคนร้ายยังคิดแทงซ้ำพลันบังเกิดเสียงตวาดคำ หยุดไว้ เป็นจันเจ้าผ่านมาประสบพบเห็นนั่นเองคนร้ายทั้งสองแตกฮือหลบหนีไปจันเจ้าคำนึงถึงการช่วยเหลือไม่อาจไล่ติดตามได้แต่ย่อกายลงประคองร่างอีมู่ไว้อีมู่หลั่งโลหิตกลบปากก่อนสิ้นสติยังลำพึงว่าคุณชายถูกปลักปลำ จันเจ้ารายงานเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อเปาบุ้นจิ้นเปาบุ้นจิ้นจึงสั่งที่ปรึกษากงซุนช่วยชีวิตผู้บาดเจ็บอย่างสุดความสามารถพร้อมกับส่งคนไปยังอำเภอเสียงฟู่นำตัวผู้ต้องหาเอียนฉาเซินมายังเมืองไคฟงเขาจะสอบสวนคดีใหม่ ฝงจุนเหิงพอทราบข่าวว่าศาลไคฟงนำตัวเอียนฉาเซินไปจึงแจ้งต่อเศรษฐีหลิวเศรษฐีหลิวเห็นว่าเรื่องนี้จะยุติได้ก็ต่อเมื่อรีบจัดพิธีวิวาห์ฝงจุนเหิงจึงบอกว่าอีกสามวันจะมาสู่ขอจินฉานขณะเดียวกันจันเจ้าออกติดตามหาสองคนร้ายที่ทำร้ายอีมู่ในที่สุดเผชิญพบกันที่ชานเมือง คนร้ายทั้งสองกลับชักดาบลงมือจันเจ้าแม้มีกำลังเพียงลำพังยังควบคุมสถานการณ์ได้ฟาดฝ่ามือกระแทกคนร้ายผู้หนึ่งล้มคว่ำลงมิคาดชายฉกรรจ์ร่างอ้วนกลับเสือกแทงดาบใส่กลางหลังชายฉกรรจ์ผอมซูบปลิดชีวิตพวกเดียวกันจันเจ้าบันดาลโทสะตวัดเท้าเตะชายฉกรรจ์ร่างอ้วนผงะหงายล้มลงชักกระบี่จ่อใส่ทรวงอกอีกฝ่ายหนึ่งชายฉกรรจ์ร่างอ้วนกลับยื่นมือยัดจับกระบี่ยึดจับกระบี่เสือกกระบี่ปักใส่ทรวงอกตัวเองชิงฆ่าตัวตาย จันเจ้ากลับมาแจ้งเหตุต่อเปาบุ้นจิ้นเปาบุ้นจิ้นเห็นว่าเมื่อเป็นเช่นนี้ก็จะขาดเบาะแสไม่ทราบว่าฆาตกรเป็นใครหวังเฉารายงานว่าเอียนฉาเซินถูกคุมตัวมายังศาลไคฟงเพื่อรอการสอบสวนแล้วที่ปรึกษากงสุลก็ตรวจดูคำให้การของเอียนฉาเซินพบว่านอกจากบันทึกเหตุการณ์ที่ไม่ใคร่ละเอียดแล้วอื่นๆไม่มีพิรุธ จำเลยก็ลงชื่อประกอบคำรับสารภาพแล้ว เปาบุ้นจิ้นเห็นว่าคดีเรียบง่ายเกินไปจึงรู้สึกว่ามีเงื่อนงำเคลือบแฝง ควรทราบว่าเอียนฉาเซินเป็นบัณฑิตนักศึกษา ไม่สมควรมีเรื่องราวกับหญิงรับใช้ คลาครั้งนี้กลับเกิดเรื่องฆ่าฟันออกจะเหลือเชื่อเกินไปปัญหาอยู่ที่หากเอียนฉาเซินไม่ได้กระทำเหตุใดจึงยอมสละชีวิตเปาบุ้นจิ้นเปิดศาลสอบสวนคำเอียนฉาเซินโดยมีนายอำเภอเสียงฟู่ร่วมรับฟังด้วยก่อนอื่นเปาบุ้นจิ้นซักถามเอียนฉาเซินว่าลงนามรับสารภาพประกอบคำให้การด้วยความเต็มใจหรือไม่ถูกทรมานมาก่อนหรือไม่ประการใดเอียนฉาเซินตอบว่าเขารับผิดด้วยความเต็มใจหาได้ถูกลงทัณฑ์ไม่เปาบุ้นจิ้นโต้แย้งว่าเมื่อเต็มใจรับผิดเหตุใดคำให้การจึงสับสนวกวนเอียนฉาเซินบอกว่าตอนที่เกิดเหตุเขาตกใจกลัวจึงจำเหตุการณ์บางตอนไม่ได้เปาบุ้นจิ้นหันไปซักถามนายอำเภอว่าเอียนฉาเซินถูกจับเมื่อใดขึ้นศาลตอนไหนนายอำเภอรายงานว่าจำเลยถูกจับในทันทีที่ฆ่าคนวันรุ่งขึ้นก็เปิดศาลเปาบุ้นจิ้นบอกว่าเมื่อเป็นเช่นนี้ผ่านไปเพียงไม่กี่ชั่วยามไหนเลยลืมเลือนเหตุการณ์ได้เปาบุ้นจิ้นตรวจคำให้การของเอียนฉาเซินพบว่าเอียนฉาเซินรับบาดเจ็บอยู่ก่อนซึ่งซักถามต้นสายปลายเหตุเอียนฉาเซินบอกว่าเขารับบาดเจ็บเพราะถูกทำร้ายในระหว่างทางเปาบุ้นจิ้นถามว่าเอียนฉาเซินมีความสัมพันธ์ใดกับซิ่วหง เอียนฉาเซินตอบปฏิเสธว่าเขากับซิ่วหงไม่มีความสัมพันธ์กันเพียงพบกันในสวนโดยบังเอิญเปาบุ้นจิ้นถามอีกว่าดึกดื่นเที่ยงคืนเอียนฉาเซินไปที่สวนทำอะไรเอียนฉาเซินตะกุกตะกักว่าเขาต้องการขอตะเกียงสักดวงแต่นางไม่ยอมให้เขาจึงฆ่านางด้วยโทสะชั่วแล่น เมื่อเปาบุ้นจิ้นซักถามถึงวิธีการฆ่า เอียนฉาเซินยังตะกุกตะกักว่า ก่อนอื่นเขาใช้มือบีบคอนาง จากนั้นผลักนางล้มลงจนศีรษะกระแทกถูกเสาหินเป็นเหตุให้เสียชีวิตเปาบุ้นจิ้นไม่ยอมเชื่อคำให้การเหล่านี้ บอกว่าหากเอียนฉาเซินเป็นฆาตกร เหตุใดใช้อีมู่มาร้องเรียนที่ศาลไคฟงเอียนฉาเซินปฏิเสธว่าไม่เคยใช้อีมู่มาร้องเรียน เปาบุ้นจิ้นจึงบอกว่า ตอนนี้อีมู่ถูกลอบทำร้ายอาการสาหัสปางตาย หากแม้นอีมู่ต้องตายถือเป็นความผิดของผู้ใด เอียนฉาเซินก็บังเกิดความตื่นตระหนกต่อข่าวร้ายของอีมู่ แต่พอรวบกำปิ่นปักผมของหญิงคนรักที่ถืออยู่ในมือจึงตัดใจให้การว่าเขาพลั้งมือฆ่าคนยินดีรับโทษประหารชีวิตหลังจากเลิกศาลเปาบุ้นจิ้นกล่าวกับที่ปรึกษากงสุลว่าท่านกงสุลคดีนี้นายอำเภอเสียงฟู่แม้ไม่ตัดสินผิดแต่อาจประหารคนผิดจากนั้นก็สั่งการต่อจันเจ้าว่าองครักษ์จันรีบไปยังอำเภอเสียงฟู่สืบหาเบาะแสคดีหญิงรับใช้ถูกฆ่าข้าต้องการทราบว่าผู้ใดมีอิทธิพลบีบบังคับให้ผู้อื่นตายแทนตัวเอง ได้